เชื่อไหมว่าโลกนี้นะไม่มีใครอยากทำเรื่องเหี้ยๆหรอกเรื่องที่คนอื่นเขาไม่ชอบเรื่องที่คนอื่นเขาเกลียดอะแต่ว่าผมเคยโดนมาก่อนนะ วันนี้ผมก็เลยมาพูด ถึงเรื่องแคนนอนเมื่อก่อนผมแค้นมากเลยนะไอ้เหี้ยพวกเหี้ยแบบ แม่งเหี้ยจริงๆอะทำไมรู้ไหม คือ แม่งแค่ของเขาแบบมีแคนตอนนั้น Nikon นี่มันไม่ค่อยมี AFS อะไรประมาณเนี้ย แม่งก็มาล้อเลียนเทคโนโลยีด้อยเหี้ยอะไรของแม่งก็ไม่รู้ไอ้สัตว์ ทุกวันนี้ผมยังจำได้เลยนะ แล้วทั้งที่แบบสมัยนี้คนสมัยนี้เขายังใช้ AFD เลนส์ AF ธรรมดากันอยู่เลย เลนส์ AFS เนี่ย ส่วนมากจะเป็นคนรุ่นใหม่แล้วที่ไม่รู้จัก AFD นะครับ แต่เรื่องนั้นไม่พูดกันดีกว่าแล้ววันนี้เรามาพูดถึงเรื่อง showing Dynamic Dynamics เหรอโอ้โห EOS D80 Break New Ground for Canon Low ISO Dynamic Range เลยนะครับ โอ้โหแบบ 80D เนี่ย Break a New Ground ของ Canon เลยนะ จะบอกให้ราคาเนี้ย คือเมื่อก่อนเนี้ย ไม่ใช่เมื่อก่อน Canon เนี่ยนะเขาจะมีเรื่อง Dynamic Range ไม่ดีมาตั้งแต่ ยุคแรกเริ่มของดิจิตอลแล้วแล้วพวกเรื่องนี้ผมก็รู้มาตั้งนานแล้วนะ แต่ว่าแบบ คือพวกปัญญาอ่อนเขาก็จะอ่านแต่สเปค แล้วก็รู้แค่เรื่องสเปคอะไรอย่างเงี้ย คือโง่อะแล้วก็แบบที่ชอบมากวนตีนเรานะ ผมก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมาครับ เขาก็อันนี้มาอ่านเองใน DP Review ดีกว่านะครับ เรามาดูเรื่อง Exposure Latitude ที่เขาคุยว่าโอ้โห Break a New Ground ของ Canon เลยนะครับ ถ้าเทียบกับ 70D เห็นไหมครับ โอ้โห แม่งโคตรแตกต่างกันเลย นะครับ เพราะว่าสีไม่แดงเพี้ยนแล้วก็รวมทั้งมีความ ละเอียดอะไรอย่างเงี้ยที่ ดูดีกว่านะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยอันเนี้ยเขาปรับให้ over ถึง 5 stop นะครับ เห็นไหมครับว่ายังดูดีขึ้นกว่า 70D เยอะมากเลยนะอันนี้ 70D 5 stop เหมือนกันเห็นไหมครับ ส่วนนี้เป็น 6 stop นะครับ พอ 6 stop เนี่ยโอ้โหเละนะครับ ถามว่าแล้วคราวนี้ถ้าเทียบกับ Nikon ล่ะครับ ถ้าเทียบกับ Nikon ล่ะครับ ถ้าเทียบกับ Nikon จะเป็นยังไง <laughs> แม่งตลก สัตว์ ควายแม่งเอ้ยกล้องแม่งดีใจหายเหี้ยยัดแม่งไงแค่มีเลนส์ อะไรนะมีเลนส์มีมอเตอร์แม่งโอ้โหแม่งไอ้เหี้ยเปลี่ยนโลกในทั้งใบเนี่ยครับ เทียบกับ D7200 ออกมานานออกมาเป็นปีแล้ว จนไงครับ D7200 กับ D80D แม่งต่างกันเหี้ยเลยอะ ผมบอกกันนะว่าผมไม่อยากจะเป็นคนเลวไม่อยากพูดเรื่องไม่ดีนะ แต่ว่า แม่งกวนตีนกูมาตั้งแต่กูเริ่มถ่ายภาพเลยสัตว์พวกแคนนอนเนี่ย พวก อะไรนะ marketing อะไรพวกนี้เขาก็กวนตีนผมนะ แต่ผมไม่บอกหรอกว่าเป็นใคร ว่าเดี๋ยวแม่งจะมาฟ้องผมได้อะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้6 stop นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ พวกไอ้ที่อาจารย์สารพัดช่าง อุปจุปจะวิ อะไรอย่างเงี้ย ใช้แคนนอนเขาก็กวนตีนผมนะ พูดเหมือนรู้เหมือนตัวเองเก่งอ่ะ แต่ไม่ได้รู้เหี้ยอะไรเลย ลองมาดูกับ J5 เลยแล้วกันนะครับ อ๋อ J5 ไม่มีว่ะ อ่ะดูอันนี้ ผมว่ามันก็แค่พอๆกับอะไรนะ Nikon 1นะ เดี๋ยวดูที่ ที่มันค่าน้อยลงดีกว่าเอาสัก 3 EV นะครับ เพราะว่า Nikon 1 มันเซ็นเซอร์มันเล็กมาก ก็ดีกว่า Nikon 1 เนอะ อ่ะลองดูพวกโอลิมปัสมั่งนะครับ เริ่มแถหนีไม่ใช่แล้ว <laughs> แต่ก็อย่างที่เห็นนะว่าแบบ เฮ้ย กว่าเขาจะมา นี่ยังสู้ Nikon ไม่ได้เลยใช่ไหม แต่กล้องเซ็นเซอร์เล็กสู้ไม่ได้จริงๆ เอ๊ะพอๆกับโอลิมปัสเลย ทั้งที่โอลิมปัสเซ็นเซอร์เขาเล็กกว่านะครับ เอา Pen F ดีกว่า Pen F Standard Shutter มี Electronic Shutter ก็พอๆกันนะ ถ้าพอเทียบกับ Pen F แต่ Nikon 1 แม่งสู้ไม่ได้ว่ะ เครื่องว่ะ เครื่อง <laughs> เห็นไหมครับ พอเป็น Nikon 1 เนี่ย มัน ดำเป็นดำไปเลยอ่ะ มันดำไปเลย มันเสีย Dynamic Range ไปเลยนะครับ แต่ถ้า ปรับให้สว่างสัก3 stop นี่ถือว่ายัง โอเค ยังสูสีกับ ของ Canon แต่ถ้าเป็น5 stop เนี่ยสู้ 80D ไม่ได้ละ เดี๋ยวมาดูตัวอื่นกันต่อนะครับ เอาอันไหนดี Sony แล้วกันนะ A 6000 ฟับ ฟับ 5 stop 5 stop นะครับ เฮ้ย ดูดีกว่านะเนี่ย แสดงว่าตอนนี้ของ Nikon เนี่ย เรื่องเอาไฟล์ถ่ายมาปรับเนี่ยดีที่สุดเห็นไหมครับ Nikon D 7200 นะครับ อ่ะขำๆลองดู D 7001 มั่ง อันนี้นะครับ ถ้าใคร D 7001 ไม่ดีนะ มี banding เห็นไหมครับ banding ขึ้นมาเป็นแถบๆๆๆๆเลย แต่ก็ยังดูแบบ สูสีกับ 80D ทั้งๆ D 7001 ออกมานานแล้วนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เอาไว้ที่คอมเมนต์นะครับ ว่าเราจะเข้ามาดูแบบที่ผมทำคลิปให้ดูเนี่ยได้ที่ไหนนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ